ธรรมะสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จากหนังสือชีวิตนี้น้อยนัก พร้อมคำแปลภาษาอังกฤษ ข้อที่เจ็ด ความแตกต่างในชาติกำเนิด ชีวิตหรือชาตินี้ของทุกคน มีชาติกำเนิดไม่เหมือนกัน เป็นไทยก็มี จีนก็มี แขกก็มี ฝรั่งก็มี มีชาติตระกูลไม่เสมอกัน ตระกูลสูงก็มี ตระกูลต่ำก็มี มีสติปัญญาไม่ทัดเทียมกัน ฉลาดหลักแหลมก็มี โง่เขลาเบาปัญญาก็มี มีฐานะต่างระดับกัน ร่ำรวยก็มี ยากจนก็มี ความแตกต่างห่างกันนานาประการ เหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องชี้ให้ผู้เชื่อในกรรมและผลของกรรม เห็นความมีภพชาติในอดีตของแต่ละชีวิตในชาติปัจจุบันที่เกิดมาต่างกันในชาตินี้ เพราะทำกรรมไว้ต่างกันในชาติอดีต Differences of birth. Existence or life of each individual has differences of birth, whether the persons may be Thai, Chinese, Indian, or Westerners, have differences in family tradition and social strata. Intelligence and wisdom are not the same. One may be wise or may be foolish. Living standard is also different in terms of poverty. All the differences can be varied. This indicates belief in karma and also its consequences. Each person had differences in past existences which lead to differences in present one, or undergo different births and lives due to different karma in the past.